รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Uchannel ทีวีมหาวิทยาลัยภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Campus TV รายการดีๆที่รวบรวมโชว์สุดพิเศษและทุกกิจกรรมสร้างสรรค์จากทั่วฟ้าเมืองไทยมาไว้ที่นี่ที่เดียว Campus TV สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อยไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
I've been looking for love.
เดิมเดิมกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
ช่วง Campus Show วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูโชว์ที่มีดีทั้งรสชาติและอลังการด้วยลีลา นั่นก็คือการโชว์บาร์เทนเดอร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และในช่วง Campus Tour จะพาเพื่อนๆไปงาน Daisy Night จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ช่วง Campus Show สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่ หอม อร่อยไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
ถึงเวลาแล้วกับโชว์สุดพิเศษของพวกเขา Barflairman จับตาดูให้ดีนะครับลีลาแบบนี้หาดูได้ยากจริงๆ
Spent all my money on your whiskey. Now I got no one to assist me, just me. Don't even know if I am guilty. All I remember is she kissed me, kissed me, and now you tell me she's your sister. All I remember is I kissed her, kissed her. You told me we would have a good time. You said that everything would work out just fine. Some say.
โชว์เมื่อกี้จะเป็นรูปแบบการโชว์แบบทีมนะครับเป็นการโชว์ flair bartender จะมีรูปแบบการต่อสู้สอดแทรกเข้าไปอยู่นิดหน่อยนะครับ มันจะเป็นเหมือนว่าเป็นการโชว์ที่สอดแทรกไปในการทำค็อกเทลอะครับ เพื่อให้ลูกค้าแบบมีความสนใจมีความ ตื่นเต้นสนุกไปกับโชว์ครับ ที่ยากที่สุดคือการเล่นพร้อมกันนะครับ
มันต้องใช้เวลาซ้อมด้วยกัน แล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันคุยกันพอสมควรครับผมถึงจะออกมาในรูปแบบการโชว์ที่เป็นทีม แล้วก็พร้อมเพรียงกันแล้วก็ดูดีที่สุดได้ครับ
นอกจากลีลาจะเด็ดดวงขนาดนี้แล้ว เรื่องรสชาติก็ต้อง the best เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าไปดูเพื่อนๆเขา mix ค็อกเทลกันดีกว่า
สวัสดีครับเบนซ์ครับผมนายธันวาเพชรบังเกิดนะครับผมนะครับอยู่คณะศิลปศาสตร์ครับผมสาขาการโรงแรมนะครับผมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับผม วันนี้นะครับผมจะทำคลาสสิกค็อกเทลนะครับผมที่มีชื่อว่า Sex on the Beach ครับผม ในสิ่งที่ผมกำลังควงอยู่นะครับเรียกว่า Bottle Shaker นะครับผมก็ถ้าในอาชีพสายการเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับผมเขาจะเรียกว่าการ flair skill นะครับผมคือการผสมเครื่องดื่มประกอบลีลานะครับผม ส่วนผสมแรกนะครับของSex on the Beach ก็คือวอดก้าครับผม
And now you tell me she's your sister.
ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็น peach liqueur ครับผม peach liqueur เนี่ยก็จะเป็นเหล้าที่ว่า จะมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างจะน้อยกว่าเหล้าปกตินะครับผมจะเป็นเหล้ากลิ่นพีชนะครับผมเพื่อจะเพิ่มรสชาติของค็อกเทลให้ ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำผลไม้ครับผมน้ำผลไม้ที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำส้มกับน้ำสับปะรดครับ แล้วก็ตามด้วย Sweet and Sour นะครับผม Sweet and Sour เนี่ยในศัพท์ของบาร์เทนเดอร์ก็คือว่าการที่จะเอาน้ำเชื่อมกับน้ำมะนาวนะครับมา mix รวมกันครับผมเพื่อเป็นการตัดขั้นตอนนะครับผมในการทำเครื่องดื่มให้มันเร็วแล้วก็ง่ายมากขึ้นครับผม ที่สำคัญเลยนะครับของบาร์เทนเดอร์นะครับผมคือทุกแก้วที่ออกไปให้กับลูกค้านะครับผมค็อกเทลตัวนั้นต้องทำจากใจครับผมแล้วก็ต้องอร่อยที่สุดด้วยครับ เราก็เลยต้องชิมก่อนครับผม การที่ว่าหยอดที่หลังมือเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทำงานนะครับผมมือของบาร์เทนเดอร์จะเป็นส่วนที่สะอาดที่สุดครับผมเพราะจะเป็นส่วนที่ว่าเราต้องล้างตลอด แล้วก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงการที่ว่าเราจะชิมอย่างนี้ก็ใช่ไหมครับเพราะว่าด้านนี้มันเป็นด้านที่ว่าเราต้องหยิบจับอะไรครับผมมันจะเป็นด้านที่ว่าค่อนข้างจะไม่ค่อย hygiene ไม่ค่อยสะอาดครับผมเราก็จะใช้เป็นหลังมือแทน ค็อกเทลที่ดีนะครับควรจะ shake 10 ถึง 12 วินาทีนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ค็อกเทลแล้วก็ทำให้ส่วนผสมทุกอย่างนะครับเข้ากัน ตัว strainer นี่นะครับผมมีไว้ใช้อะไรประโยชน์ของมันก็คือว่าเวลาเราทำค็อกเทลนะครับผมในส่วนผสมของค็อกเทลเนี่ยจะต้องมีน้ำแข็งใช่ไหมครับผมค็อกเทลบางตัวเนี่ยมันต้องการออกมาในรูปแบบของ การ clear นะครับผมก็คือว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถกรองไม่ให้น้ำแข็งตกลงไปที่แก้วได้ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะวาง garnish ลงไป garnish นะครับหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งคือ decoration นะครับผม decoration เนี่ยในศัพท์ของ bartender เนี่ยคือการในการตกแต่งปากแก้วนะครับผมแล้วคือสิ่งที่จะมาเป็น garnish หรือว่า decoration ของค็อกเทลได้คือว่าจะต้องมีส่วนผสมนั้นอยู่ในแก้วด้วยนะครับผมอย่างเช่น ถ้าผมเอาสับปะรดเป็น garnish แต่ในแก้วเนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำสับปะรดก็ถือว่าผิดไหมก็ไม่ผิดครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ถูกต้องครับในทีเดียว เสร็จแล้วครับ Sex on the Beach ของผม
นับว่าครบเครื่องของการเป็นบาร์เทนเดอร์ชั้นนำจริงๆครับ นี่แหละครับนักศึกษาระดับ 5 ดาวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เราจัดการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เรามุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติออกรับใช้สังคม นอกจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้ว มหาวิทยาลัยยังเน้นในเรื่องของการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับนักศึกษา ด้วยการฝึกประสบการณ์ ฝึกการทำกิจกรรม นอกหลักสูตร นอกชั้นเรียน อาทิในเรื่องของการกีฬา อาทิในเรื่องของการทำกิจกรรม การแข่งขัน การประกวดต่างๆ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับบัณฑิตของเรา เพื่อจะเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่พร้อมใช้ออกสู่สังคม เรามั่นใจว่าบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนั้น เป็นบัณฑิตที่มีลักษณะ ของการทำงานเป็นทีม เป็นบัณฑิตที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี มีความพยายาม มีความอดทน แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลา 4 ปีหรือ 5 ปี ที่ก่อนจะสำเร็จการศึกษานั้น เพื่อที่จะทำให้ตัวบัณฑิตของเรานั้น เป็นบัณฑิตที่พร้อมใช้สำหรับสถานประกอบการอย่างแท้จริงครับ
การผสมเครื่องดื่มค็อกเทลนั้นมีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 14 ในประเทศฝรั่งเศส โดยใช้เบียร์เหล้าน้ำผึ้งเป็นหลัก แล้วจึงนำมาผสมกับเหล้าที่ใส่เครื่องเทศ แล้วมีการพัฒนาไปใช้ไวน์เหล้าเครื่องเทศ น้ำตาล น้ำผลไม้ผสมกัน โดยชาวฝรั่งเศสเรียกว่าคอเกเตล สามารถแบ่งออกเป็น 4 ชนิดได้แก่ Aperitif Cocktail นิยมดื่มก่อนอาหารเรียกน้ำย่อย เช่น มาร์ตินี่ แมนฮัตตัน Old Fashioned ค็อกเทล เครื่องดื่มที่นิยมดื่มกันในงานเลี้ยงต่างๆ มีรสหวานและมีการผสมผลไม้ต่างๆ เช่น Pink Lady Bacardi Cocktail Alexander Highball หรือ Long Drink นิยมดื่มแก้กระหาย มีผลไม้และน้ำเชื่อมเป็นส่วนผสม ทำให้มีรสเปรี้ยวหวาน เช่น Fizz Collins Stimulant เหมาะสำหรับบำรุงร่างกาย เพราะมีครีมไข่นมสดผสมอยู่ ส่วนมากนิยมดื่มในตอนเช้า เช่น Eggnog Fizz ช่วงหน้าครับกับภารกิจพิชิตเซียนในท่าบัมจะเป็นยังไงต้องติดตามนะครับ
ป้ายโฆษณาในโรงอาหารนะคะ
ดึงดูดดีค่ะ มีป้ายขนาดใหญ่ชัดเจนดีค่ะ
ทำให้เราได้รู้ถึงสินค้าใหม่ๆอะค่ะ
สีสันมันก็แบบดึงดูดดีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยต้องมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภาพก็ชัดนะคะ เสียงอะไรอย่างนี้หนูก็ได้ยินนะแม้ว่าแบบคนเยอะๆในโรงอาหารก็แบบได้ยินนะคะ
มันทำให้เราได้รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้าง อย่างน้อยเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับ มีป้ายใหญ่ๆอย่างนี้